ไอ้เชี่ย กูลืม ตัดคลิปเมื่อวาน มัวแต่ดีใจฉลองครบ100วัน แต่ว่ากูไม่ได้ตัดคลิปเมื่อวาน ตอนนี้ 10:42 แล้ว สั่งข้าวไปแล้ว แล้วก็มีทักงาน นี่ตามนี้ เริ่มกลับมาจดทักงานดีกว่า ก็รู้สึกว่า จดทักเป็นลิสต์เช็ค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 กูรู้สึกว่ามันแบบได้ return กลับมาว่ามันมีความภูมิใจว่ากูทำอะไร success ไป แล้วก็ใครจะเอาไปทำก็ได้นะTo do แบบเก็บความสำเร็จหรือเก็บความรู้สึกดีในปีนี้ที่มันเกิดขึ้นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นเฮ้ยกูออกไปตรงระเบียงแล้วแบบวันนี้อากาศดีว่ะไม่ค่อยมีฝุ่น ก็เขียนไว้ในใบแล้วเก็บในกล่องความทรงจำ ก็ดีนะ เป็นวิธีที่ดีซึ่งกูเคยทำเมื่อนานมาแล้วแหละตอนที่จิตตกมากๆหรือว่า ตอนที่รู้สึกว่าเราทำอะไรสเปะสปะเหลือเกิน แต่ช่วงนี้กูก็ไม่ได้ทำอะไรสเปะสปะหรอกแต่ว่าตัวงานรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมงานมันกดดันจังอะไรเงี้ยก็เลยลองขยายคือมันมีการ์ดใน Jira แต่การ์ดใน Jira มันก็กว้างกว่า ก็อันนี้ก็ specific ลงมาแบบในเรื่องเล็กๆน้อยๆย่อยๆแต่ละแบบครั้งอย่างหนึ่ง feature อย่างเงี้ย มันอาจจะต้องมีการเขียนประมาณ 4-5 อย่างแต่ว่า เรา 4-5 อย่างเข้าใจปะเรา success ไปทีละอย่างทีละอย่างเราก็จะรู้สึกดี เดี๋ยวกูส่งไฟล์แล้วเดี๋ยวกูลงไปเอาข้าวก่อน ไอ้เหี้ยโทษทีที่มันช้านะเดี๋ยวจะถ่ายเบื้องหลังการตัดให้ดูเลยโอเค ข้าวมาแล้ววันนี้กินผัดผักบุ้งหมูกรอบกับข้าวผัดกุ้ง แต่วันนี้น้ำหนักมันเยอะอ๋อมีน้ำซุปด้วย โอเคเดี๋ยวขึ้นไปกินข้าวตัดงานให้เสร็จ นั่นแหละ แล้วก็กินข้าวตัดงานกินข้าวตัดงานทำงานแล้วก็อ๋อเดี๋ยววันนี้มีออกไปรับแม่ ไปรับพ่อไปโรงพยาบาล แต่เช้ากูตื่นไม่ไหวกูก็เลยเดี๋ยวไปรับแทนแล้วกันนะโอเค ถึงแล้วไปกินข้าว วันนี้ข้าวผัดกุ้งอย่างที่บอก กุ้งมันไม่ได้มีหนึ่งตัวด้วยมันมีตัวอื่นด้วยเอา กูป้อนกุ้งพวกมึงวันนี้เอาไป เต็มเต็ม แล้วก็มีอันนี้ นี่วันนี้สัปดาห์ยังไม่ลงก็เลยดู เปื่อยเดย์นี่ พวกมึงรู้จักกันปะเปื่อยเดย์ คือเปื่อยเดย์เป็นช่องของคนไทยที่อยู่ที่อเมริกากูชอบนะกูว่ามันแบบนำเสนอแบบไลฟ์สไตล์ที่นู่นดี กินข้าวกันนะ ตัดคลิปเสร็จแล้ว แล้วกูก็มาเห็นว่ากูลืมพาพวกมึงดูสวนไอ้เหี้ยเมื่อวาน ขอโทษนะแต่ว่าดีใจกับ100วันสัสๆเลย พอตัดเสร็จแล้วรู้สึกว่าไอ้เหี้ย success แบบเป็น achievement หนึ่งคือตอนแรกอะที่ทำ กูไม่คิดว่ากูอะ จะทำได้แบบยาว sustain ด้วยซ้ำ ก็แค่ลองทำไป แล้วก็คือมันมีคนดูประมาณเนี้ยหลักสิบอ่ะกูโอเคมากๆเลยกูรู้สึกว่าเฮ้ย อย่างน้อยวันวันหนึ่งอ่ะมันก็แบบได้บอกกล่าวเรื่องราวของกูอ่ะ ให้พวกมึงรู้ ที่เป็นเพื่อนๆกันอะไรเงี้ย ดีใจที่พวกมึงเข้ามาดูอย่างดีใจไม่หายเลยนี่ขนาดวันที่101นะ แล้วก็มี fun fact เกี่ยวกับ101แต่เดี๋ยวพาไปดูสวนกัน นี่ ดอกมันแบบเอาใหญ่เลยว่ะดอกมันเอาใหญ่เลยว่ะ ดูดิ ใกล้ละใกล้ละ แล้วก็ นอนนอนนอน เดี๋ยวต้องเล็มอันนี้หน่อยละว่ามัน เยอะไปแล้วว่ะ ประมาณนั้น ไป เดี๋ยวไปเล่าเกี่ยวกับ101ให้ฟังในห้องนะโอเคนะ แล้วก็ fun fact เกี่ยวกับ101เนี่ย มันไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้นหรอกแม่กูเป็นคนร้อยเอ็ด มันก็เลย วันนี้101ไปหาแม่พอดี นั่นแหละ เดี๋ยว รอมีโทรมาว่าให้ไปรับป้ากี่โมงเมื่อไหร่ก็พร้อมออกเดี๋ยวอาบน้ำก่อนเตรียมตัวออก ตอนนี้ดูสัปดาห์อยู่ กินข้าวแล้วเรียบร้อย ตัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยว รอ render แล้วก็อัปโหลดไป เฮ้ยพวกมึงช่วงนี้มันมีข่าวไอ้ที่แบบโดนแฮ็กไลน์กันนะ อันนี้ไอ้นิวมันส่งมาให้กูอ่ะ พวกมึงไปเปิดไอ้ Two Authent ไว้ด้วยนะ Two Factor Authent อ่ะ เพราะว่า ไม่รู้คือไอ้นิวเล่าให้ฟังว่าเหมือนแบบมันโดนรู้รหัสไปแล้วแล้วก็เลยส่ง SMS แบบ OTP มารัวๆมันก็เลยเปลี่ยนรหัสแล้วก็จัดการกูก็เปลี่ยนรหัสแล้วเมื่อกี้แล้วก็ Two Authent ซึ่ง Two Authent ทำยังไงก็คือ ทำตามนี้ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ปลดโอเคนะ ลองไปทำดู นั่นแหละ เป็นห่วงทุกคนนะครับโอเค ระวังนะอย่าโดนหลอกนะ อย่าโอนอย่าโอน มันไม่ได้มีแค่เรื่องอย่าโอนหรอกถ้ามัน เอาไลน์เราไปได้มันเอาไปหลอกคนอื่นได้อีกเยอะเลยอ่ะ ทำไมช่วงนี้มิจฉาชีพมันชุมๆมีเทคโนโลยีด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวไป ทำธุระกับแม่แล้วเดี๋ยว กลับมาทำงานต่อ โอเค เจอกันบ่อยเกิน ไปแล้วเจอกัน ตอนนี้มา ร้านไอ้เพชรแล้วไปส่งพ่อเสร็จแล้วแล้วก็ อยากกินชาเขียว ทางผ่านด้วยแหละก็แวะซะหน่อยเจอเพื่อนหน่อย โอเค เดี๋ยวไว้กินชาเขียวก่อนนะ เหมือนกูเตะเหมือนทะเลทลายไม่ยอมทำงานนะ แต่ยังไงกูก็กลับไปเขียนฟีเจอร์ตอนคืนอยู่แล้ว แล้วก็ พรุ่งนี้ก็น่าจะพอมีเวลาทำได้เดี๋ยวทำพรุ่งนี้เพิ่ม อ่ะเจอกัน ฮะ
PDPA
อะไร A B C D อะไร ฮะ M N O P อะไรคุยอะไร ฮะ
ผมขอให้คุณเบอร์หน้าผมในคลิปด้วยนะครับ
ไม่ แล้วไม่จะคุยอะไร มันเป็นไงบ้างครับกับ100 วันของผม
ดี สนุกดี
รู้สึกยินดียังไงบ้าง
ยินดีมาก
ยินดีมากเลย
ยินดีมากๆก็ยินดีด้วยแสดงความยินดีด้วย
100 วันเราตัดเก่งเหมือนกันนะ
สุดยอดเลยไวมาก
ตัดลงทุกวันเลย ไม่ธรรมดา
100 วัน timelapse
<laughs> เน้นทำแลบไปเหี้ย ไม่เน้นพูดเน้นทำแลบเฮ้ยแต่มันก็มีพูดไอ้สัตว์ ให้มึงดูอะไรดิ
กูก็ไม่รู้
เอ้าแล้วมึงเข้ามาดูเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์ แล้วมึงก็บอกว่ามึงไม่รู้เนี่ยนะ มันคืออะไรแดงๆเหี้ยอะไรเนี่ยไม่
วันปฏิทินไม่จับปฏิทิน
กูรู้แต่ว่ามันปกติมันก็มีไม่เหรอ
เนี่ยสีแดงสีเหลืองคือวันนี้กูจะเล่นดอกสีเขียวคือไม่เล่น
ไอเหมือนไอโดตาบัฟอะเหรอ เฮ้ยจริงไหมเนี่ย เฮ้ยไหนดูดิ
ก็เหี้ยอะไร
เอาไอสัตว์เอ้ย
ตั๋วเครื่องบินไอ้เหี้ย
กูนึกว่าโดตาบัฟไอเหี้ย อร่อยเหมือนเดิมไอ้เพิ่มวิปครีมมัน ว่ามันเลี่ยนไปนิดนึงว่ะ
ไม่ต้องเบรกก็เอาทิ้งไปดิ
ไม่ใช่กูก็แบบเสนอไง
กูถามเอาไม่เอาเพราะมันจะหมดกระป๋องกูเลยจะบีบให้มันหมด
แต่ลองแล้วมันก็ดีนะแต่ว่า ถ้าวันไหนแบบอยาก fatty หน่อยก็โอเค นี่เป็นการรีวิวกาแฟบางอ้อไหม รีวิวชาเขียวบางอ้อ นี่ปกคลิปได้แล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยไป กลับมาที่หอแล้ว ทำไมขับรถแป๊บเดียวรู้สึกเหนื่อยจัง ง่วงง่วง เดี๋ยวไปนอนพักแป๊บหนึ่งแล้วกันแล้วก็ทำงานต่อตอนแรกกะว่ากลับมาแล้วจะฟิตทำงาน ไม่ใช่เลย นั่นแหละ นี้ก็ประมาณเท่านี้ละมั้งน่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรอีกวะ เดี๋ยวรอดูเถอะรอดูถ้ามีอะไรก็จะบอกกล่าวเล่าสู่กันฟัง ไป ขอพักแป๊บหนึ่ง โอเคเย็นแล้วกำลังลงไปเอาข้าว วันนี้อยากฉลองนิดหนึ่งก็เลยสั่งเกี๊ยวกุ้งแล้วก็ บะหมี่ต้มยำ แล้วก็เดี๋ยวไปเอาข้าวก็น่าจะ พักผ่อนแล้วเดี๋ยววันนี้เล่นเกมเสร็จแล้วกูจะตัดคลิปก่อนกูจะไม่พลาดโอเค เจอกันพรุ่งนี้